สวัสดีค่ะมาพบกับฝ้ายนะคะ กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อนะคะ รอบจัดส่งวันนี้ส่งให้วันจันทร์ที่จะถึงนี้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้มีบอนสีสวยๆนะคะ โปรกระถาง 5 ซื้อครบ 500 ส่งให้ฟรีนะคะ ส่งให้ด่วนเลยนะ เปิดกันที่ชายชนต้นใหญ่ต้นนั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็ จะติด สาวนครชัยศรีแผงไปด้วย 1 ต้นเนาะต้นนั้นนะคะ อยู่ที่ 100 บาทนะท่านผู้ชม มีต้นเดียวนะคะ ใหญ่มากๆเลย 100 บาทเนาะ มากันต่อนะคะที่หนุมานตัว 9 นะคะ อันนี้กระถาง 5 นะคะ ต้นละ 99 บาทนะคะ 99 บาทนะนี่ค่ะ ถ้าใครสนใจโทรมาหาไฟได้เลยที่เบอร์ 0864096617 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะ add ไลน์ได้เลยเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นเกาะเกร็ดนะคะ เกาะเกร็ดต้นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ 99 บาทเนาะ99 บาทนะคะ ตัดออกมาทางนี้นะคะ น้องคืออุสามณีนะคะ อุสามณี1แม่1หน่อ 99 บาทนะคะ 99 บาทเนาะแล้วก็ถัดมาตรงนี้ค่ะ จะเป็นกอนางรากสดเทวีนะคะ2ต้นคู่เลยนะลูกค้า2ต้นคู่เลยนะคะ อยู่ที่120 บาทนะคะ120 บาทนะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็มาตัวนี้นะคะมณีมรกตนะ ต้นนี้ใหญ่นะลูกค้าแล้วก็ด่างจึ้งๆเลยตัวนี้120 บาทนะคะ120 บาทเนาะมณีมรกตนะคะ ฝั่งนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะตัวนี้จะเป็นไม้ด่างเนาะมณีนารามีกระถางเดียวนะคะ อยู่ที่99 บาทเนาะ99 บาทนะคะ แล้วก็หนุมานประสานกายตัวนี้มี2กระถางนะต้นละ99 บาทนะคะ แล้วก็ดารานพรัตน์นะคะ ดารานพรัตน์นะคะ มีทั้งหมด4กระถางเนาะต้นละ99เหมือนกันนะคะ ลูกค้าขา99 บาทนะคะ แล้วก็ ถัดออกมาทางนี้นะคะ ทางนี้จะเป็น บุษรินนะคะ บุษริน99 บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้นินไอยารา99 บาทนะคะ นินไอยาราเนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแม่ฟ้าหลวงนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม่แล้วตรงเนี้ย3ตัวใบนี่คือหน่อนะคะ ตัวนี้150 บาทลูกค้า150 บาทนะ ได้งานหัวไปเลยนะ ตัวนี้จะเป็นพรหมพิมานนะคะ99 บาทนะ แล้วก็ ตัวนั้นจะเป็นพันดาวนะคะ99 บาทนะคะ พันดาว99 บาทนะคะ ลูกค้าค่ะ แล้วก็ มาที่ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นปราสาทเพชรนะคะ99 บาทนะ ป้ายสวยๆเลยค่ะลูกค้า พื้นออกโทนขาวเหลืองแล้วก็ป้ายแบบนี้นะคะ นี่ในลายอีกต้นหนึ่งนะคะ ตัวนี้เนาะ99 บาทนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ถัดออกมานะคะที่ตัวนี้ ฝั่งคันนี้นะคะ ลูกค้าตัวนี้จะเป็นนารีบูรพาเนาะนารีบูรพานะคะ เหลืออยู่2กระถางต้นละ99นะคะ แล้วก็ ถัดออกมาทางนี้ค่ะจะเป็น สีกาญจนาภิเษกเจน2เนาะหน้าชมพูนะคะ ตัวนี้ จะมีหน่อแล้วนะคะ3ต้นในกระถางนะคะ120 บาทนะคะ เจ้าคุณปัจจนึกนะคะ1แม่1หน่อนะ1แม่1หน่อ99 บาทนะคะ นี่ก็เป็นประสานกายนะคะ99 บาทค่ะลูกค้าแล้วก็ตัวนี้จะเป็นวิจิตรจินดาหน้าแดงนะคะ89 บาทนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าชายมาวินนะคะ อยู่ริมๆนะคะ99 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานกระถาง5เนาะก็มีไม่เยอะเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะมีงานกอด้วยนะคะเกาะเกร็ดเนาะ ถ้าต้นเดี่ยวต้นนั้น99อันนี้งานกอนะลูกค้า มีหน่อแล้วตัวนี้ขอ120 บาทนะคะ120 บาทเนาะ นะคะตอนนี้พระนครนะลูกค้าพระนครจะมีฟอร์ม89นะคะ มีสำรองนะคะ89เนาะพระนครใบกลมแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นมหาชัยนะคะ99 บาทนะคะ มหาชัย99เนาะ ตัวนี้จะเป็นเหนือดวงนะลูกค้าแต่ยังไม่ใหญ่เนาะฟอร์มใหญ่ไปขายไปแล้วไว้ให้99เหมือนกันเผื่อใครสนใจนะคะ มีอยู่2กระถางเนาะ โอ้ย ตกใจขออภัยนะคะท่านผู้ชมค่ะ99เนาะแล้วก็ถัดมาทางนี้นะคะจะเป็นสวงอีสานนะ ตัวนี้ก็99นะคะ มีต้นเดียว99 บาท ตัวนี้อสงไขยลูกค้าไปคู่กับไกรทองประเสริฐป้ายนะคะ99 บาทนะคะ99 บาทเนาะ แล้วก็ถัดมาทางนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นบอนสีเพชรพระอุมานะคะ99 บาทนะลูกค้าใบแบบเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ เข้มๆเลยนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นมนบางแสนไปกับเจ้าหญิงรัติการใบยาวนะคะ ตัวนี้150 บาทนะลูกค้า150 บาทเนาะสวยๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็น ตัวนี้นะลูกค้าจะเป็นไม่ใช่เพชรเจ็ดสีเนาะไฟลืมชื่อนะลูกค้า ต้นอะไรนะลูกค้าเอาไป99 บาทเนาะ99 บาทเนาะมีชื่อนะคะ มีชื่อเนาะ ตรงนี้นะคะ ตัวนี้หงสุวรรณลูกค้ามี4ใบ เอาไป80เนาะเอาไป80นะคะ ชอบต้นไหนนะคะ โทรมาหาไฟได้เลยตัวนี้อ๋อนินยาลาไปกับพระนครตัวนี้120 บาทนะคะ120 บาทเนาะ อ๋อชายชนมีอีกต้นหนึ่งลูกค้าต้นคลิปนั่นมันมี2สายพันธุ์100เนาะอันนี้ไฟให้89นะคะ89เนาะ แล้วก็ตัวนี้เขื่อนป่าสักลูกค้าใบแดงๆใบหนาๆนะไฟให้ต้นละ80นะคะต้นละ80เนาะ จะเป็นสาวโพธารามนะลูกค้ากัดสีจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้งานหน่อสองต้นคู่นะคะ ตัวนี้120เนาะแล้วก็จะมีแบบนี้นะคะ เป็นงานสองต้นคู่ นะคะ แต่ยังไม่กัดสีแบบนี้120อันนี้นะคะ100 บาทเนาะแล้วก็จะมีงาน100นะคะ นี่100นะคะ สาวโพธารามนะลูกค้า มาทางนี้ลูกค้าตัวนี้สวยมากไผ่ขวัญสิริป้ายนะคะ ตัวนี้ไฟให้ 99 นะคะ ป้ายสวยมากเลยลูกค้ากระถาง 5 นะคะ 99 เนาะแล้วก็พระนางสุจิตาไปกับไก่นะคะ 99 บาทลูกค้าสวยนะคะ สวย แล้วก็9ทับต้นนี้ลูกค้า9ทับลูกค้าจะได้เล่าปี่ไปด้วย เล่าปี่ไป2ต้นนะคะ2ต้นเลยติดไปด้วย100 บาทค่ะ ตัวนี้100 บาทนะคะ100 บาทเนาะ นะคะ แล้วก็โอ้เกาะเกร็ดตัวนี้สวยมากลูกค้า ตัวนี้นะคะก็99เนาะ99นะคะ มีใครสนใจเจ้าปอแก้วไหมคะเปิดหน้าออกมาแล้วต้นนั้น100 บาทนะคะ100 บาทสวยๆเลยนะคะ สวยมากนะลูกค้า สวยมากๆเลยนะคะ สยามนฤมิตนะลูกค้าได้2ต้นนะคะ2ต้นนั้นเลยนะคะ มีลูกค้าถามอยู่นะลูกค้ากระถาง5เนาะแต่ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ แต่คือ เลี้ยงมาตั้งแต่หนาวแล้วนะคะ แบ่งได้2กระถางนะคะ ป้ายสวยมาก ต้นละ200นะลูกค้าต้นละ200นะคะ เดี๋ยววันนี้ไฟปิดคลิปไปกับ ไม้วัยรุ่นสวยๆแบบนี้ละกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะ ยังไงซื้อกระถาง 5 รวมยอดกับกระถาง 8 ได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ